สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอดตักศิลานะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็มาพบกับบรรยากาศใต้ร่มไม้ ข้างบ้านอาจารย์นะคะ ใต้ต้นกล้วยเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้อากาศร้อนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ลมก็แรงเช่นกันนะคะ ดาวเด่นประจำวันของอาจารย์แอ้นะคะ หก ดวงท่านสามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกค่ะ ชอบเสี่ยงโชคแบบไหนก็นำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้นะคะ ตัวเลขเหล่านี้นำมาจากท่านอาจารย์ยาเจ้าของสถาบันตักศิลาของเรานะคะ ซึ่งท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะ ท่านใดที่อยากจะเรียนนะคะ เรียนเกี่ยวกับศาสตร์ทางด้านตัวเลขแล้วก็โหราศาสตร์นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเอ่อมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ปกติแล้วอะค่ะ ทางสถาบันจะเปิดคลาสสอนฟรีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ ก็คือท่านสามารถเรียนในวันเดียวก็จบได้เลย หรือท่านใดอยากจะเรียนหลายๆ ครั้งนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็มาเริ่ม กับดาวเด่นประจำวันของวันนี้เลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกค่ะ คือดาวหนึ่งนะคะ ดาวหนึ่งหรือดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโรแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะ ดาวเก้าค่ะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตนะคะ อยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดนะคะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปดาวสามค่ะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์และยังเป็นอุจจาภิมุขเกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ ดาวเด่นตัวที่ห้าประจำวันนี้คือดาวสองนะคะ ดาวสองหรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์และยังเป็นนิจเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวหกค่ะ ดาวหกนะคะ หรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งเทสาตรีแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่งมีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นหกดวงอาจารย์แอ้ก็จะคัดออกมาเหลือสี่ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ ดาวดวงแรกค่ะอาจารย์แอ้คัดออกมานะคะที่ชอบเลย สองค่ะ หนึ่งนะคะ หกค่ะ เจ็ดค่ะ สอง หนึ่ง หก เจ็ด จับคู่สองจับคู่สามได้เช่น สอง หนึ่ง สอง หก สอง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด นะคะหรือ หก เจ็ด นะคะหรือนำไปจับกับในจักรราศีเพิ่มเติมได้เอาตามที่ท่านชอบได้เลยนะคะทุกอย่างใช้ สติแล้วก็อยู่ที่เราด้วยเนาะใช้วิจารณญาณในการรับฟังทุกๆครั้งที่อาจารย์แอ้บอกไปนะคะหกกับเก้าเลขเดียวกันทุกครั้งเลยค่ะส่วนใหญ่ บางท่านวู้เสียดายจังเลยอาจารย์เนี่ยหกกับเก้าเลขเดียวกันไม่ได้กลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะนำไปพิจารณาเพิ่มเติมได้นะคะและดาวเด่นวันนี้ที่อาจารย์แอ้ชอบตัวเดียวชอบหนึ่งค่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคจับเลขไหนปังเลขนั้นนะคะแล้วก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะอาจารย์แอ้จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางไว้ให้ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมไลน์กลุ่มของอาจารย์แอ้นะคะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแอดไลน์มาที่แอดโหราพารวยแปดแปดแล้วแจ้งทีมงานว่าขอเข้าห้องอาจารย์แอ้นะคะแล้วเมื่อเข้าไปแล้วเดี๋ยวเอ่อจะได้ไลน์ไลน์ส่วนตัวของอาจารย์แอ้ก็แจ้งนิดนึงค่ะว่าเอ่อมาจากรายการฮานอยพารวยมาจากรายการ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งที่อาจารย์แอ้จะได้แจ้งแบบนี้เพราะว่ามีสมาชิกหลายท่านเยอะมากเลยค่ะเออแอดไลน์มาแล้วอาจารย์แอ้จะได้แบบดูแลได้ทั่วถึงนะคะก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ทุกๆวันนะคะที่สำคัญนะคะฝากกดไลค์กดไลค์นะคะกดแชร์ค่ะแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็เออเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปทุกๆวันทุกท่านเออสามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะคะติชมรายการของอาจารย์แอ้ได้แล้วก็อยากจะให้รายการดำเนินไปในทางแนวไหนสามารถเข้าร่วมติชมได้เลยนะคะอยากจะเสนอแนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวอาจารย์แอ้เข้าไปตอบทุกคำถามค่ะอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้วันนี้ก็ลาไปกับบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ก็สวัสดีนะคะ